น้ำไม่กล้าจะขมิบตาแล้วไม่กล้าจะคิดมีตาแล้วซ้ายด้านขวาเริ่มจะดูดีประมาณ50 เซนติเมตรซ้ายด้านขวาได้หัวทำท่าจะออกโขนซ้ายด้านซ้ายเทพมังกรออกโขนซ้ายด้านขวาออกโขนแล้วก็
เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศพรนภัสพรนำโชคในนามของประดู่ทองมาเจอกับเทพมังกรวัดขันเงินช้างรางสิงห์บุรีเอาแล้วเว้ยควายติดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยในเมื่อโอ้โหเสียแจ็คบอกว่า100,000 บาทจะเป็นอย่างไรจะประสบผลสำเร็จหรือไม่บอกพ่อแม่พี่น้องว่ามันอย่างแน่นอนเลยในเมื่อกอดเขาจูบปากโอ้โหมาชนิดที่หนีหนึ่งกันไม่ออกทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายเริ่มดูดีทางด้านซ้ายเริ่มดูดีนำไปประมาณ1 ชั่วโค
มาดูกันสิครับว่าเราน้ำด้านซ้ายนั้นเริ่มจะดีอยู่เทพมังกรดีอยู่ไว้สิงห์บุรีดีระยองอะไรจีรีตามไปปอนำโชคอาจจะดักเงิน100,000ภายมาไปแล้วเว้ยเราน้ำด้านซ้ายนะไปเร็วแล้วนำอยู่ประมาณ2 ชั่วคนแล้วเทพมังกรเทพมังกรนั้นดีปอนำโชคปอนำโชคจี้ตามไป
เอาละเว้ยพี่น้องเอ้ยไม่แน่ละว่ายังไงเทพมังกรวัดขันเงินซ้ายซ้ายผีพายที่จากช่างหลังว่ายังไงว่ายังไงพรนภัสปอนำโชคปอนำโชคฝีพายสามปอว่ายังไงนายหัวเก่งกับนายหัวปิ๊กเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเทพมังกรยังนำอยู่ประมาณ1 ชั่วคนว่ายังไงเสียแจ็คกอดคอจะเลยโบบนนี้เสียแจ็คจี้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 จะได้หรือไม่ได้
เอาละครับจะได้หรือไม่ได้เมื่อสายน้ำซ้ายในนามเทพมังกรโบบุญครับโบบุญจุดธูปบอกท่านเจ้าคุณเท่าแล้ว ว่าปีนี้อยากจะขอที่หนึ่งสักปีแต่สายน้ำขวาในนามพรนภัสปอนำโชคเสียแจ็คพระครูต้นวัดระฆังโคสีตารับดูอยู่ในสนามไม่กล้าจะขมิบตาแล้วไม่กล้าจะคิดมีตาแล้วซ้ายด้านขวาเริ่มจะดูดีประมาณ50 เซนติเมตรซ้ายด้านขวาได้หัวทำท่าจะออกโขนซ้ายด้านซ้ายเทพมังกรออกโขนซ้ายด้านขวาออกโขนแล้วก็ขวา โอ้ย รอผลคณะกรรมการตีธงสายน้ำขวา ให้กับเรือพรนภันปอนำโชคเชิญคู่ต่อไปครับ